สวัสดีครับวันนี้วันอาทิตย์นะที่ 28 ทุ่ม 1 ทุ่มครึ่งนะครับวันนี้จะมาดู หุ้นมีคนส่วนใหญ่จะเป็นหุ้นถามมานะครับ STGT อย่างเงี้ย ST เนี่ยมันตอนนี้มัน break trend line ไปแล้วนะครับก็ถามว่าจะตามได้ไหมจริงๆก็ รูปทรงอย่างนี้ก็ผมก็ว่าโอเคนะแต่ไปดูสภาพตลาดอ่ะ วันศุกร์ที่ขึ้นมาจริงๆผมก็ไม่รู้หรอกมันขึ้นเพราะอะไรแต่เรารู้ตอนเย็น มึงค่ำๆว่าอ๋อเกี่ยวกับโควิด คือ ถึงขึ้นมาแล้วก็เอ๊ะเปิดแกปมา AOT ก็เปิดกระโดดตู้มลงมาไอ้นี่ก็เปิดขึ้นไปอ้าวงงผมก็งงเอ๊ะสงสัยเกี่ยวโควิดอะแต่ไม่ได้ตามข่าวไม่รู้เรื่องว่ามันเป็นโควิด เขาเรียกว่าอะไรซุปเปอร์กลายพันธุ์อะไรเงี้ยก็อย่าไปตื่นตระหนกเลยครับมันก็เป็นตามธรรมชาติ เรามีแล้วก็ทำตามระบบไปนะอันนี้เขาเคยบอกไปผมไม่ได้เคยวิเคราะห์ STGT นะนานแล้วผมส่วนใหญ่ผมพูดแต่ STA คือมันจะเป็นกราฟตรงเนี้ยบวก trend line กับจุดตรงเนี้ยนะครับ เบรกแล้วต้องตามนะครับ 29.75 เนี่ยแต่คือผมพูดถึง STA นะ STA จะต้องไปดูกัน ตอนเนี้ยมันเบรกไปแล้วคราวนี้จะถามว่าเอายังไง อันเนี้ย100 2 ชั่วโมง ไอ้ week เนี่ยโอเคนะมันถือว่ามัน อันนี้มันแค่บอกว่ามันกำลังจะจบขาลงนะมันไม่ใช่บอกว่ามันเป็นขาขึ้นนะคุณต้องเข้าใจก่อนนะครับ concept มันยังนะครับยังไม่ได้มีอะไรบอกนะจะเป็นขาขึ้นนะแค่บอกแค่ rebound อันนี้คุณมาดู2ชั่วโมงนะครับ week เปลี่ยน week เป็น2ชั่วโมงเนี่ย ดูยังไงก็ยังไม่ใช่ขาขึ้นนะครับคือเด้งแรงแค่นั้นแหละอย่างเงี้ยขึ้นไป ผมก็ต้องย่อสักหน่อยนะแล้วย่อจะเอายังไง แต่ถึงรายวันนะครับถ้าคุณมีนะผมว่า คุณลินขายแถวเนี้ย3275เนี่ยผมว่ายากนะที่จะผ่านนะครับภายในเร็วๆนี้นะมันต้องสร้างฐานสักระยะหนึ่ง ต่อให้โควิดมาเถอะผมก็ไม่ได้เชื่อว่า บริษัทเขาจะกลับมามีกำไรไอ้ที่ลงมาเราก็ไม่รู้นะมันลงมาเพราะอะไรนะครับ กตะกามันบอกว่าโอเคมันจบไปตั้งนานแล้วแต่ เอาคุณเวลา คนเขาขายก่อนเนี่ยเขา เราเหตุผลค่อยตามมานึกออกไหมครับ อันนี้อยากให้ดูดิถ้ามันจะขึ้นจริงๆมันขาขึ้นมันก็จะมีเหตุผลตามมาเองอะว่าบริษัทจะขายของได้ถุงมือยางมันจะขายดีอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ต้องไป หาเหตุผลแล้วก็ทำตามกราฟไปเนี่ย327533นะครับ ถ้าจะเล่นเนี่ยผมว่านะ120นาทีคุณรอย่อสักหน่อยเนี่ย เนี่ยตรงนี้ 29.75 บาทนึงไง ก็หลายเปอร์เซ็นต์กันนะ 3-4% ลงมา ก็ทำตามเนี้ยถ้าหลุดตรงนี้ไปเราก็ดูก่อนนะครับลงมาต่ำก่อนเนี่ย แนวต้านเดิมคือตอนนี้แนวต้านเดิมจะเป็นแนวรับแล้วนะครับ 29.75 ลงมาดูเลยจริงๆนะก็ ลงมาแล้วก็ถ้ารับได้ก็รอดูนะแต่จริงๆอ่ะแล้วจุดคัดล็อกก็อยู่ตรงนี้นะครับต่ำๆเลยนะครับ น่าจะเป็น27 25 27อย่างเงี้ยนะครับ ก็ทรงก็เล่นได้ก็ไม่ได้มีอะไรแต่วันจันทร์เราไม่รู้นะจะเกิดอะไรขึ้นนะอาจจะเปิดเขียวปีหรือแดงปีอีกทีหนึ่งก็ได้นะ ก็อย่าไปวิตกอันนี้นี่ STA เนี่ยผมเคยบอกเขาไว้แล้วนะครับ มันมี2จุด trend line เนี่ย STA มันยังไม่ผ่านนะเห็นไหมแปลกไหมและอีกอันหนึ่งที่บอกว่า ถ้าทะลุตรงนี้ค่อยตามก็ไม่ผ่านอีกแหละ3175เนี่ยมันโผล่ขึ้นไปถึง3250เนี่ยแล้วก็ปิดมาอย่างนี้ถือไม่ผ่านนะครับไม่ใช่มันแย่ขาขึ้นไปนะก็ไปชน trend line เป๊ะเลยแล้วก็ร่วงลงมาเนี่ยครับถ้ามันจะดีจริงๆอ่ะมันต้องทะลุขึ้นไปเหมือน STGT ตัวลูกเขาอะ ตอนนี้ไม่ผ่านทั้งสองอันไม่เอานะครับ ไม่แน่นะวันจันทร์เขาอาจจะ ทรงถ้าตอนนี้ถือว่าสู้ตัวลูกไม่ได้นะครับเปลี่ยนเป็น2ชั่วโมงดูนะ แต่2ชั่วโมงจะมีช่องว่างนะครับลงมาไม่แน่นะอาจจะเป็นโชคดีของคน ตกรถ ลองไปคำนวณดูแล้วกันว่าถ้าเวลาลูกก็กำไรให้แม่เท่าไหร่เนี่ยไปดูว่าเขาถืออย่างเงี้ย อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะถ้าตัวเนี้ยผมว่าวันจันทร์เขาอาจจะกลับมาเล่นตัวแม่แทนก็ได้นะถ้าทะลุไปเนี่ย2จุดเนี่ยนะครับ3175กับประมาณ3250เนี่ยผมว่าสวยเลยแหละก็จะเป็นเหมือนตัวแม่วิ่งอาจจะได้สัก33 34อะไร33อย่างเงี้ยครับอาจจะได้นะแต่อย่าลืมนะครับต้องมีจุด cut loss นะครับ เนี่ยถ้าคุณ cut loss คุณตัวเนี้ยคุณมีคุณตี trend line ง่ายๆอย่างนี้เลยก็ได้นะฮะ ใน120นาทีเนี่ยหลุดตรงนี้ก็เลิกนะครับนี่คือ day trade นะครับไม่ใช่ว่า คุณซื้อด้วยเหตุผลเล่นเก็งกำไรแต่คุณบอกว่าถึงเวลาจะขาย ฉันเป็น VI เอาไม่ได้นะครับคุณซื้อด้วยเก็งกำไรด้วยกราฟคุณก็ต้องขายด้วยกราฟไม่ใช่คุณซื้อด้วยกราฟคุณขายเทคนิคคุณซื้อด้วยเทคนิคคุณขายด้วยกราฟไม่ได้นะครับมันคนละกับประเด็นกันนะครับ คือถึงเวลาอย่างที่ผมบอกมาดูคลิป2วันก่อนผมมีทั้งกำไรและไม่ขาดทุนนะมันก็ทำเป็นเรื่องปกติอ่ะเราทำงั้นเราก็กินอิ่มนอนหลับไม่ต้องไปคิดมากอ่ะขายหมูก็เป็นเรื่องปกติ มาดู NER เนี่ย ตี trend line ดูยังไงก็จบแล้วนะครับมีคนถามว่าจะเล่นไหม ตรงเนี้ยมัน break trend line ไปแล้วคราวนี้มันจะมี trend line แนวต้าน trend line อย่างเงี้ย ติดอะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณเล่นขึ้นไปเนี่ยหรือรายวันนะครับดูเล่นรายวันนะเราให้ดูรายสัปดาห์เพราะตีรายสัปดาห์มันง่ายกว่านะครับ มันกราฟมันใหญ่กว่าเนี่ยทะลุขึ้นไปคุณให้เล่นแล้วกัน เนี่ยคุณดูยังไงมันก็จบไปแล้วนะครับ อย่าให้หลุดตรงนี้แค่นั้นเองนะครับ ผมว่าสภาพตลาดอย่างนี้ก็ควรระวังนะ ตอนนี้ใครมีเงินก็คือผมว่าเป็นพระเจ้านะครับถ้ามันตกทางไหนสัก100 จุดเนี่ย ผมว่าเขาเนี่ยพานิคแน่ๆนะครับตอนนี้ผมว่ายังไม่เชื่อหรอกคนจะกลัวผมว่าคนยังไม่กลัวหรอก เพราะอะไรมันก็ยังไม่เกิดนะแต่กราฟก็ยังสวยอยู่นะฮะไม่ว่าจะเป็นเซตเป็นอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แย่นะครับรายวันเริ่มดูไม่ดีแต่รายสัปดาห์รายมันยังสวยอยู่คุณไม่ต้อง ยากนะครับที่มันจะ ทำลายตัวรายมันกับรายวีคอ่ะคือต้องตกผมเดานะ5จุด10จุดจากนี้ไปนะแล้ว100จุดเนี่ยกราฟรายมันถึงจะเสียนะ แต่ถ้าตกจาก50จุดกราฟรายวีคก็เสียเลย อันนี้ก็ ถามว่าผมว่ารอเบรกไปแล้วเขาเล่นนะกันถ้าเป็นผมเฉยๆนะนี่ PTG ก็มีคนถามมา เนี่ย PTG นะคุณดูรายสัปดาห์นะครับมันยืนอยู่บนเหวแล้วอะเหมือนขึ้นคุณไปอะไรภูกระดึงแล้วไปอยู่ ผาเลยนะผาเดียวดายใช่ไหม เนี่ยอยู่ตรงนี้แล้วเขายืนอยู่ตรงนี้แล้วครับมีคนถีบคุณไปทีนึงคุณก็ร่วงไปเลย คือถามว่า โอเคมันจะเกิด oversold ในสัปดาห์ก็อาจจะเกิดได้และเกิด divergence เล็กๆนะจริงๆคุณเห็นไหม นี่เกิดนะครับเกิดนิดๆนึง เหมือนก็จะเกิดนิดนึงตอนนี้เกิดแต่ตอนนี้ยังไม่แน่นะครับตรงนี้เกิดไปแล้วแต่ก็ ถามว่าจะซื้อเมื่อไหร่ ถ้าเป็นผมนะ ผมรอ 15.90 ดีกว่าอีกบาท30ล้อมันเบรกขึ้นไปเนี่ยชัวร์ๆก่อนแล้วค่อยซื้อตอนนี้ไม่รู้สิพอซื้อไปนะพรุ่งนี้มีคนถีบล่วงเหวไปก็ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะวัดไม่ถูกเหมือนกัน ก็ถ้าอยากเล่นก็ถ้าคุณขายไปแถวๆเนี้ยนะคุณจะซื้อตรงนี้ก็ไม่จะเสียหายไหม นึกออกไหมครับคุณขายไปสมมติว่าคุณขายไป20เงี้ยคุณจะมาซื้อตรงเนี้ยโหซื้อไปเถอะไม้หนึ่งแล้วคุณเก็บ สมมติว่าคุณขายไป1,000 หุ้น คุณมาเก็บตรงนี้เลย 20% ไม่ต้องแคร์เลยครับซื้อไปตรงนี้เลย20 200หุ้นซื้อไปเลยอีก800หุ้นคุณไปเก็บข้างล่างก็ได้หรือจะซื้อตามอีกไม้หนึ่งนั่นถ้ามันเบรก 15.90มาดู YGG เนี่ย มีคนถามจะเล่นโอ้ผมมาดูกราฟผมก็ มันควรจะต้องเล่นตั้งแต่ตรงนี้นะครับมีเนี่ย แต่ถ้ารายวันนะครับรายสัปดาห์เนี่ยเล่นตรงนี้นะครับ 26.50 มันแต่ถ้ารายวันนะครับ รายวันมันต้อง24นะครับรายสัปดาห์ไปแล้วนะครับถามว่างี้ มันก็เป็นขาขึ้นอย่างรุนแรงถามว่า เล่นไหมผมยังไม่กล้าเล่นเลยนะเพราะจริงๆผมก็ไม่รู้จักเขาอะผมไม่ได้เคยเล่นเขาแต่มีคนถามว่า รอมันย่อตรงไหนหรอ ผมว่า 3350เนี่ยจริงๆผมอยากให้มาขนาดนี้เนี่ย3125เนี่ย แต่ถ้ามันลงมากไปมันก็ไม่ใช่นะคือหุ้นพวกนี้เวลามันจะไม่ค่อยย่อหรอกถ้ามันจะวิ่งนะครับมันก็จะมีเหตุผลของมันนะแต่คุณสังเกตไหม วอลลุ่มน้อยลงเรื่อยๆนะครับเห็นอะไรเลยนะชัดเจนเลยนะครับไม่รู้นะครับอันนี้ แรงส่งขึ้นไปเนี่ยตั้งแต่แท่งเนี้ย เนี่ยแท่งเนี้ยที่30บาทเนี่ย31เนี่ยสังเกตไหมแล้วขึ้นไปอีก 7-8 บาท วอลลุ่มน้อยลงเรื่อยๆถดถอยถดถอยไม่รู้นะเกิดอะไรขึ้น อันนี้ก็ระวังแล้วกันวันนี้มันอันนี้มันตีกราฟไม่ได้นะมันตี trend line ไม่ได้นะตีรายสัปดาห์พอได้ เนี่ยคุณดูรายสัปดาห์นะเขาเหมือนเขาหลอกเราเลยนะ เนี่ยเป็นเบรกเนี่ยเป็นมาอย่างเงี้ยผมก็ขายนะ ไม่ต้องห่วงนะถ้าผมมีอยู่เนี่ยหลุดที่ผมก็ไปแล้วครับที่20 บาทก็ขายหมูใช่ไหมมันก็เห็นไหมแต่พอมาตรงนี้เบรกขึ้นใหม่ๆอันนี้พอเรามันหลุดไปใช่ไหมครับเราก็ trend line นั้นเราก็ใช้ไม่ได้แล้วเราก็ต้องมาดูใหม่ถ้ามัน break low high ตรงนี้นะครับ 26.75 ก็จะตามคืนเห็นไหมผมขายได้20ผมไปซื้อ 26.75 ตั้ง6 บาทเนี่ย6 บาทเท่าไหร่คูณ5 30% นะครับส่วนต่าง ทำไหมก็ทำได้แต่เพียงแต่ว่าเห็นไหมมันก็ไม่ใช่ว่า นี้จุดหนึ่งนะครับถ้าหลุดตรงนั้นไปกับตรงเนี้ย หรือถ้าคุณจะดูมันเบรกเนี่ยอันนี้อาจจะเร็วหน่อยนะที่23นะครับแต่ก็จะมีจุดตรงนี้อาจจะเป็นมาที่2ที่นี่26ก็ไม่เป็นไรก็ทำตามระบบแต่ถ้าถามตอนนี้ น่ากลัวมากนะครับอันนี้ตัวนึงนั่น MACO นะครับวันนี้เจ้าแจกเงินนะครับตัวนี้ ไม่น่าเชื่อเนอะเขาทำได้ ถามว่าเอายังไงนะครับตอนนั้นเคยบอกไปใช่ไหมครับว่าทะลุตรงเนี้ย เนี่ยแถวๆเนี้ยมันจะไม่มีแนวต้านแล้วนะครับจนถึงบาท10 กว่าเนี่ย น้อยจะน้อยมากผมว่า ถามว่ามัน ก็ทรงสวยนะแต่วอลลุ่มมันก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมาย แต่เจ้าก็เป็นเจ้าอะไรเขาเรียกว่าสกุลลุนชาติใช่ไหมฮะมันเกี่ยวกับเกี่ยวดอง BTS ใช่ป่ะ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ถามว่า ถ้าคุณมีอยู่ก็โฮแล้วกันถือไปจนกว่ามันจะจบอ่ะตอนนี้ยังบอกไม่ได้เนี่ยจะจบเหมือนแท่งเนี่ยเหมือนจะจบเหมือนกันนะ เพราะมันสูงเห็นไหมแล้วก็ถูกตบลงมา รอดูพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับถ้ายังเขียวอยู่นะผมว่าก็โฮต่อไปแต่ถ้าแดงเริ่มคุณอาจจะขายก่อนครึ่งหนึ่ง แล้วรอดู ไม่ต้องกลัวนะคุณได้กำไรมาหมดทุกคนแหละตอนนี้นะที่ซื้อมาแถวกองเนี่ยไม่ต้องกลัวครับ แต่คนที่ติดอยู่ตรงนี้ก็เมื่อนานมาแล้วก็ขาดทุนอยู่ไม่เป็นไรเขาไปเพิ่มทุนได้นะครับ จำไว้นะตัวนี้แนะนำนะว่าถ้าแดง วันพรุ่งนี้ แต่ถ้าแดงแท่งใหญ่ถ้าแดงแท่งแรกเนี่ยผมว่าตอนเย็นคุณขายทิ้งไปเลยครึ่งหนึ่งถ้าคุณมีอยู่ แล้วคุณมารอรับแถวๆนี้ เนี่ย66 บาท66 ตังค์เนี่ย มาดู BTC ด้วยกันคราวแล้วบอกว่ามันเนี่ย trend line คือตีมันจบมาตั้งนานแล้วนะครับคราวนี้มันก็สร้าง low มามันเบรกตรงนี้มาได้แต่แปลกนะ เหมือนก็จะมีคนมารับนะเนี่ยอย่างนี้ถ้า51เนี่ยหลุดมาแล้วนะครับไม่ขึ้นไปแล้วแต่ก็ไม่ร่วงแปลกนะทุกทีเวลาเขาหลุด low เนี่ยเขาจะโดนทุบอย่างรุนแรงนะแท่งแยกใหญ่เลยนะครับ แต่อันนี้เขาไม่ทำนะ แต่คุณดูรายสัปดาห์นะครับรายสัปดาห์เนี่ย ตี trend line แล้วยังโชคดีนะ ยังเอาอยู่นะก็คือมันเชื่อมาถึงวันเนี่ย คือถ้าสมมติว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยประมาณ5 51นะครับ เนี่ยถ้าหลุดตรงนี้ก็คือ trend line ขาขึ้นของรายสัปดาห์จะหายไปนะครับหลุด51อันนี้ ถามว่าทรงมันเสียไหมมันใช่มันเสียแหละแต่ผมคิดว่ามันก็ไม่ได้แย่อะไรนะ ในกราฟ week อะ แต่กราฟมันผมให้ดูนะครับแย่มากนะครับ เนี่ยคุณเห็นไหม คือเนี่ย ชัดเจนนะครับเกิดอะไรขึ้น เนี่ยเข้าไปดูแล้วกันผมว่าทุกตัวเป็นอย่างนี้หมดนะครับ ETH ก็เป็นนะครับ เนี่ยกราฟมันเนี่ยแย่สุดๆคือเกิดแต่มันบอกว่า ไม่ได้บอกว่ามันจะลงนะมันบอกว่าเอ้ยคุณทำอะไรกันอยู่เนี่ยคุณจะซื้อกันเยอะไปหรือเปล่า คือถ้าอย่างเงี้ยนะมันต้องปรับฐานหนักๆสักครั้งนึงเนี่ยเพื่อเคลียร์ตรงนี้ให้หมดไปในมันนะ ผมว่าข่าวหน้าเนี่ยจะวิ่งแบบโอ้ย ลืมหูลืมตายนะถ้าเคลียร์ได้นะตรงเนี้ยถึงขึ้นไปผมว่า มันก็ เหมือนหุ้นปั่นตัวหนึ่งนะเขา คือเรามันไม่มีพื้นฐานนะเราก็ได้ดูแต่ทางเทคนิคใช่ไหมฮะ เราก็ไม่รู้หรอกว่าใครทำอะไรแต่เพียงแต่กราฟมันก็บอกได้แหละ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น นึกออกไหมครับ เนี่ยเคลียร์แล้วก็ผมว่า ต้องลงหนักๆสักครั้งหนึ่งนะเพื่อเคลียร์เลยมันแต่คุณดู week นะครับ เนี่ยมันเกิดอะไรเจ็ดเห็นไหม ตั้งนานแล้วแต่คราวที่แล้วกุมภาเนี่ยเกิดกี่ครั้งเนี่ยเกิดจนแบบแล้วก็ร่วงลงมานี่ปราณีนะร่วงแค่เนี่ยครับแล้วขึ้นไปใหม่แต่ตอนนี้กราฟ week ไม่มีอะไรนะครับ ก็เป็นการย่อธรรมดาแต่กราฟมันเนี่ยผมกลัวกราฟมันเท่านั้นเองถ้ามีอะไรจุดกระแสขึ้นมาทีหนึ่งเนี่ยโอ้ยน่ากลัวมาก เมื่อกี้ยังไม่จบนะย้ายหลุดตรงนี้นะที่บอกเนี่ย แล้วคุณก็ตี trend line Bitcoin นะครับไม่ต้องไปอะไรกับมันมากนะครับไม่ต้องไปอ่านข่าวอะไรหรอกไทยทำอะไรเงี้ยตี break trend line ไปคุณก็ซื้อคุณใช้ชั่วโมงกับ4 day กับ4ชั่วโมงนะผมว่าดีกว่า ETH Ethereum นะฮะสวยไหม Ethereum ยังไม่หลุดนะครับเนี่ย ในรายวันเนี่ยยังไม่เคยหลุด low เก่ามานะ เนี่ยผมถึงบอกว่า Ethereum มันแข็งกว่ามากไม่รู้ทำไมนะ รายสัปดาห์ก็ดูดีนะครับ ตี trend line ก็เหมือนกันนะยังไม่หลุดนะครับอย่างเงี้ยตี trend line สั้นเงี้ยยังห่างเยอะเลย ก็ไม่หลุดตรงนี้ก็เล่นไปแต่ก็ถามว่าถ้า ผมอยากให้มันทะลุเนี่ย 45 เนี่ย แล้วก็ซื้อใหม่จริงๆยากเหมือนกันนะ45นี่ไม่รู้สิก็ส่งมันไม่ได้เสียนะแต่หรือจะทำเอาทำหามาแล้วค่อยซื้อก็ได้ คือซื้อหุ้นต้องซื้อที่ไฮนะ อาจจะ หนักหน่อย เพื่อบางคนบอกว่าแล้วทำไมไม่ซื้อตอนนี้ก็เราไม่รู้จะขึ้นไงตอนนี้บอกไม่ได้ถ้าใครมีใครเขี่ยคุณตกดอยก็เหมือนตัวอะไรนะPTG อ่ะรูปร่างอย่างเงี้ยกราฟวีครับอ่ะ อันนี้แต่กราฟ day นะลงมาก็ร่วงมาเลยนะครับ ร่วงมาเจอก็อาจจะเจอตรงเนี้ย 3,600 อะไรเงี้ย แล้วดูกราฟมันนะครับ ใช่ไหมกราฟมันที่เกิด3ครั้งนะ2ครั้ง2ครั้ง เกิดแค่2ครั้งนะครับ divergence ไม่ ยังไม่ ผมว่ายังไม่ แย่เท่ากับ ไอ้ Bitcoin นะ BTC นะครับอันนี้ ก็อันนี้ เนี่ยทรงมันสวยมากนะครับแต่เมื่อ BTH Bitcoin นี้กราฟมันแย่กว่า อันนี้ก็ระวังนะแต่ผมว่ามันก็ กราฟ day อ่ะไอ้กราฟ week มันยังค้ำอยู่นะกราฟ week มันก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่ ยังไม่ได้เสียอะไรนะแต่อย่างที่บอกให้หลุดที่ตี trend line ที่หลุด low เก่าอ่ะหลุดไปก็ต้องหนีก่อนนะไม่มีอะไร โอเคโชคดีในการลงทุนนะครับขอบคุณครับ